คุณธีรณัฐ รุ่งสุวรรณ กรรมการผู้จัดการ บริษัท ไทย เอนโท ฟู้ด จำกัด บริษัทที่มุ่งมั่นในการนำเสนอแหล่งโปรตีนที่สะอาดและยั่งยืน เพื่อเป็นอาหารคนและอาหารสัตว์อย่างครบวงจร ในปัจจุบัน บริษัทนำเสนอโปรตีนจิ้งหรีดคุณภาพสูงในแบรนด์ชื่อ ซิกทีน เพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของผู้บริโภค
คือตอนเด็กๆเนี่ยผมโตมาจากครอบครัวราชการพ่อก็รับราชการเป็นทหารแม่เป็นพยาบาล เราก็คิดว่าเออโตมาก็อยากจะทำอะไรเหมือนพ่อแม่ก็เลยไปเรียนรัฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรนะแล้วก็คิดว่าความรู้ไม่เพียงพอก็เลยอยากจะไปหาแสวงหาความรู้ในต่างประเทศก็เลือกไปเรียนที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ไม่จำเป็นต้องเป็นราชการนะที่จะทำให้ประเทศชาติประชาชนเราสามารถทำธุรกิจอะไรก็ได้นะที่ทำให้ประเทศชาติมีรายได้ให้เกษตรกรหรือว่าสังคมชุมชนมีรายได้ เราก็กินกันมาตั้งนานแล้วนะแมลงเนี่ยแต่ทำไมฝรั่งคิดว่าเป็นโปรตีนแห่งอนาคตมันก็จะมีที่มาที่ไปว่าเออข้อดีของแมลงเนี่ยก็มีคุณค่าทางโภชนาการสูงคือโปรตีนสูงอยู่แล้วแล้วก็อันที่สองก็คือสามารถตอบโจทย์เรื่อง Food Security คือความมั่นมั่นคงทางอาหารได้คือเนื่องจากว่า เอฟ เอ โอ บอกว่าเนี่ยอีกในปี สองพันห้าสิบ เนี่ยประชากรของโลกจะเพิ่มขึ้นอีก สองพัน ล้านคน ซึ่งลำพังเรามีแนวคิดแต่เราไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองเราก็ต้องพึ่งผู้เชี่ยวชาญจากอุทยานวิทยาศาสตร์อุทยานวิทยาศาสตร์ก็ยังเสริมในการก็แมทช์ผู้ประกอบการกับนักวิชาการหรือนักวิจัยที่มีชำนาญเฉพาะด้านก็จะมาช่วยเสริม
ค่ะ ตอนนี้เราตั้งชื่อของเทคโนโลยีเราเองว่าเป็น ไอ เซค Technology นะ เป็น tech ตัวหนึ่งที่ทำได้ในระบบที่เป็น Automation ก็จะการันตีด้วยด้วยในเรื่องของความต่อเนื่อง ปริมาณ คุณภาพ และก็ความปลอดภัยค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราค่อนข้างจะมุ่งเน้นในเรื่องของเทคโนโลยีตัวนี้ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่สร้างกำลังใจก็คือเวลาเราไปคุยกับเกษตรกรนะเกษตรกรหลายคนก็คือพร้อมที่จะเลี้ยงจิ้งหรีดให้เราคือช่วงแรกอาจจะเป็นการสร้างรายได้เสริมให้แต่ในอนาคตอาจจะเป็นรายได้หลักแทนการปลูกพืชเศรษฐกิจที่เขาทำอยู่ในปัจจุบันได้ แล้วก็ต้องการผลักดันให้แมลงเนี่ยเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สำคัญอีกชนิดหนึ่งของประเทศไทยครับ ผู้ประกอบการรายใหม่ที่ต้องการเข้ามาอุทยานวิทยาศาสตร์ ขอให้มีไอเดียหรือว่าแค่มีวัตถุดิบที่ต้องการที่พัฒนาผลิตภัณฑ์นะทาง NUSciPark สามารถ ทำไอเดียของท่านหรือความฝันของท่านนะให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถจำหน่ายได้ในท้องตลาดได้คือมีเป็นแบบ การบริการแบบครบวงจรนะในปัจจุบันนะซึ่งบริการมันก็ดีอยู่แล้วนะฮะแต่ตอนนี้ดีกว่าเดิมเยอะเลยครับนะ